ติดมาตามเพื่อนครับ เพื่อนลองให้สูบครับ ท่านบอกว่าลองดูหน่อยไม่เสียหายหรอก ก็ดูดไปครับ
เพื่อนในห้องอะค่ะสูบบุหรี่ก็เป็นโรคหลอดลมอักเสบกำลังรักษาตัวอยู่
คืออย่างนี้เพื่อนหนูเล่าให้ฟังว่าที่สูบเพราะว่าถ้าเราไม่สูบบางทีเขาจะเลิกคบเราเป็นเพื่อนค่ะ
ตอนแรกผมคิดอยู่ว่าผมก็อยากดูด ว่าเห็นเขาดูดแล้วมันเท่ แต่พอผมเห็นคนแถวบ้านผมเนี่ยเขาดูดบุหรี่ แม้กระทั่งในครอบครัวผมผมเห็นเขาดูดบุหรี่ ผมก็รู้สึกว่ามันมันก็ไม่ดีต่อตัวเขาอยู่แล้ว
ซองหนึ่งห้าสิบกว่าบาทก็เก็บตังค์ไว้ซื้อข้าวกินอะไรก็ดีกว่าครับ วันเดอร์แดงเขียวกองทิพย์เพื่อนใช้ไปซื้อบ่อยครับแต่ไม่สูบ
Not only is it unhealthy, but it's dangerous, expensive, and really smelly too.
เคยเห็นคนที่ฝ่าฝืน ถ้าในโรงพยาบาลเราก็ทำการตักเตือนนะครับ ก็ให้ไปสูบข้างนอกให้ไปสูบในที่ที่ให้สูบนะครับ
ในกรณีที่มีลูกค้าสูบบุหรี่ภายในบริเวณที่เราห้ามนะครับ เราจะต้องเอ่อทำการขอร้องลูกค้าให้ออกไปสูบด้านนอกโรงแรม ถ้าไม่เชื่อฟังนะครับ เราก็ต้องเอ่อทำการปรับตามที่เราเขียนป้ายและตามที่กฎหมายกำหนดครับผม
ไอการที่ติดสิ่งของนี้ก็คือว่าสิ่งไม่ดีนะ ไม่ดียังไงทางสุขภาพทางการเงินทั้งอะไรเนี่ย
มันทำให้ภาพลักษณ์ของคุณไม่ดีด้วย เวลาคุณไปอยู่ในสังคมก็ไม่อยากมีคนพูดกับคุณหรอกค่ะ
บางทีเขาก็ไม่ได้รังเกียจเพื่อนที่สูบบุหรี่นะ เพราะว่าเขามองว่าการสูบเป็นเรื่องส่วนตัว คุณสูบก็สูบ ฉันไม่สูบก็ไม่สูบ แต่เราก็ยังคบกันได้ แต่ไม่มีการประณามว่า เฮ้ย อย่าสูบบุหรี่ ฉันไม่ชอบ สังคมยังไม่กล้าที่จะพูดอย่างนั้น
ยังไงก็ขอให้เลิกได้ไหมคะ เพื่อเป็นของขวัญแก่ลูกหรือคนในครอบครัว ยังไงถ้าเกิดจะตั้งใจเลิกจริงๆ ทุกคนก็พร้อมที่จะให้กำลังใจต่อสู้กับมันสักวันก็จะหยุดได้เองค่ะ
ก็ในคนไข้ที่สูบบุหรี่เป็นเวลานานๆนะครับ ก็นอกจากจะทำให้เป็นโรคถุงลมโป่งพองแล้วในบางรายนะครับ ก็อาจจะกลายเป็นโรคมะเร็งปอดก็ได้นะครับ ซึ่งก็บางคนอาจจะยังไม่แสดงอาการฮะบางคนก็อาจจะมีอาการครับมาด้วยหอบหืดก่อนนะฮะหรือปอดติดเชื้อบ่อยๆนะครับ หรือบางคนก็คืออาจจะมาด้วยอาการไอเป็นเลือด ก็ในเบื้องต้นก็คือมาทดสอบเป่ามันจะมีเครื่องทดสอบการทำงานของปอดนะครับนะฮะในคนไข้ที่ทำงานปอดทำงานยังค่อนข้างดีอยู่ ก็อาจจะยังไม่ต้องมียาพ่นนะฮะอาจจะให้เป็นยากินนะครับ แล้วก็หลีกเลี่ยงปัจจัยกระตุ้นต่างๆนะฮะอย่างเช่น การติดเชื้อต่างๆนะฮะหรือว่า อากาศเย็นหรือว่าฝุ่นควันนะฮะ หลีกเลี่ยงปัจจัยกระตุ้นได้ก็โอกาสที่จะหอบก็ จะลดลงนะครับเป็นการป้องกันในทางหนึ่ง นะครับแต่คนไข้ที่ ทดสอบแล้วปอดทำงานไม่ดีนะฮะก็อาจจะต้องมีการเพิ่มยา ปรับเปลี่ยนยาตามความเหมาะสมอีกทีหนึ่งนะครับ
การที่เราจะจ่ายยาให้กับคนไข้ที่อดบุหรี่นะคะ ตัวยาเนี่ยมันจะมีหลายอยู่หลายตัวนะคะ แต่ตัวที่สำคัญก็คือตัวที่เป็นกัมก็คือตัวหมากฝรั่งเคี้ยวนะคะ แต่ว่าวิธีที่ดีที่สุดก็คือคนไข้ต้องอยากจะอดบุหรี่มาจากตัวของตัวเองนะคะ นั่นคือเมนหลักในการรักษาคนไข้ที่อดบุหรี่จริงๆอะค่ะ
หยุดสูบบุหรี่เลิกสูบบุหรี่ก่อนที่ท่านจะเกิดโรคเรื้อรังเนี่ยดีกว่าการมา หยุดสูบบุหรี่หลังจากที่ท่านเกิดโรคต่างๆเหล่านั้นแล้วนะคะป้องกันดีกว่าแก้ไขแน่นอนค่ะ
เลิกสูบบุหรี่กันเถอะนะครับ
เลิกบุหรี่เถอะค่ะ
เลิกบุหรี่กันเถอะครับ
เลิกบุหรี่กันเถอะค่ะ
เลิกบุหรี่เถอะค่ะ
เลิกบุหรี่กันเถอะค่ะ
เลิกบุหรี่กันเถอะค่ะ
เลิกบุหรี่กันเถอะค่ะ